สอง จะไปดูกำภูรัชนีตอนห้าโมงเย็น แล้วก็ จะกลับบ้านที่กรุงเทพ นี่รถมินิบัสยังดีเลย แอร์เย็นเจี๊ยบ
นั่งรถ มินิบัส นี่สายอู่ทองกรุงเทพหมอชิต กรุงเทพอู่ทอง นั่งจาก ปากทางบ้านแม่ ที่ราชนิยมนนทบุรี ก่อนถึงโรงเบียร์ไฮเนเก้นนะ ถ้าไปจากกรุงเทพ นี่ ถึงถนนแจ้งวัฒนะแล้วจะไปหมอชิตสอง จะไปดูกำภูรัชนีตอนห้าโมงเย็น เขามาส่ง ผู้โดยสารกลับสงกรานต์ ถึงทางด่วนแล้ว ทางด่วนตรง เมืองทอง นี่ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วลูกชิ้นปลาบรรทัดทอง ร้านนี้กินประจำ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด หัวสองหัวสอง ขึ้นทางด่วนแล้ว นั่งรถมินิบัส มาจากปากทางบ้านแม่ จะไป หมอชิตสอง วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด ขึ้นทางด่วนแล้ว ขึ้นทางด่วนตรงแจ้งวัฒนะนะ เดี๋ยวก็ลงประชาชื่นแน่เลย จะไปดูกำภูรัชนี ที่หมอชิตสอง วันนี้ช่องเก้าอสมท ก็จะมาออกอากาศเรื่องหกค่ำส่งคนเก่า สงกรานต์ ในหลักสุด ขึ้นทางด่วนแล้ว นี่ เห็นว่า หมอชิต กรุงเทพอู่ทอง อยู่บนทางด่วนแล้ว นั่งรถมินิบัส รถตู้ สาย อู่ทองกรุงเทพ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด จากปากทางบ้านแม่ที่ราชนิยม